ดนตรีไทยครับผม
ไม่มีครับ
สวนพฤกษศาสตร์ค่ะ
ไม่มีครับ
ว่ายน้ำค่ะ
ไม่มีครับ
โรงเรียนอะไรเนี่ย
สวัสดีครับดิวครับโอ๊คครับ
ตาค่ะตาค่ะจีน่าค่ะ
แบลลี่ค่ะ
แบมแบมค่ะ
JO ครับ
challenge ทายชื่อชมรมในโรงเรียนลุย
นาฏศิลป์ค่ะ
คหกรรม ส่วนพฤกษศาสตร์ค่ะ
ไม่มีครับ
ว่ายน้ำค่ะ
ไม่มีครับ
ชมรมฟุตบอล
ไม่มีครับ
ดนตรีไทยครับผม
ไม่มีครับ
ดนตรีแจ๊สครับ
ไม่มีครับ
โอ้โห
ชมรมนักร้องประสานเสียง ครับผม2 คะแนน
Cover dancing
ไม่มีครับ
โรงเรียนอะไรเนี่ย ชมรมคณิตศาสตร์
มีครับ
บาสเกตบอล
ไม่มีครับ
ตีกอล์ฟครับผม
ไม่มีครับ
ฟันดาบครับ
ไม่มีครับ
ชมรมตีแบด ไปแล้วเหรอ อ้าว
พี่ใบเพิ่มมีวิชาเหลือวิชา มีกีฬาเหลืออยู่2กีฬา อีก2อันเป็นกิจกรรมยามว่างความถนัด
ชมรมถ่ายภาพ
มีครับ
หมากฮอตหมากลุก
มีครับ
วอลเลย์บอล
ไม่มีครับ
มีเปตองไหมคะ
ภาษาฝรั่งเศสก็ได้ครับ
มีครับ
ปิงปองครับ
ปิงปอง
ปิงปองไปแล้วนะคะ
ที่พูดขึ้นมาเหมือนจะมีเลยนะปิงปอง ไม่มี
ชมรมรักการอ่านแล้วกันครับ
ไม่มีครับ
ชมรมตะกร้อ
มีครับ
ชอบเหรอคะดาราศาสตร์เหรอ
ถูกต้องครับ คนที่ได้คะแนนมากที่สุดคือจีน่าครับ วันนี้เรามี ดินเนอร์เซ็ตมอบให้กับจีน่าด้วย
ดินเนอร์เซ็ต
ทำไมไม่เอามาสักชุดหนึ่งอะคะ
และคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดก็คือแบมนะครับ
จะสนุกเข้มข้นแค่ไหน
จะบ้าจะมันแค่ไหน
ก็มาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถคว้าฝันได้หรือเปล่า
สตรีมแล้วค่ะวันนี้ทาง Monomax ค่ะ